สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด นั่นคือสุขภาพของอวัยวะเพศชายในผู้ชายที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี ผมเป็นแพทย์หญิง อริสรา นันทวง ประสบการณ์การทำงานมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว และผมต้องบอกตามตรงว่า สิ่งที่จะพูดในวันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิต ความมั่นใจ และที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพโดยรวมของทุกคน ก่อนอื่นผมอยากให้คุณเข้าใจว่า เมื่อเราพูดถึงสุขภาพของอวัยวะเพศชาย เราไม่ได้พูดถึงเรื่องศักดิสัยหรือความเป็นลูกผู้ชาย เราพูดถึงตัวบ่งชี้สุขภาพที่สำคัญมากๆของร่างกาย อวัยวะเพศชายไม่โกหก มันสะท้อนสภาวะสุขภาพที่แท้จริงของคุณ และผมขอให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบ เพราะข้อผิดพลาดข้อที่ สิบ นั้นอันตรายที่สุด ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมาเกือบ สาม ทศวรรษ ผมได้พบเจอผู้ชายมากมายที่เข้ามาพบ เพราะปัญหาที่พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวัย แต่จริงๆ แล้วมันเป็นผลมาจากความผิดพลาดที่สามารถป้องกันได้ วันนี้เราจะพูดถึง สิบ ข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดที่ผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบ ปีมักทำ และสิ่งเหล่านี้กำลังทำลายสุขภาพและความมั่นใจของพวกเขา เริ่มกันเลยนะครับ ข้อผิดพลาดข้อแรกคือการพยายามขยายขนาดด้วยวิธีที่ไม่ปลอดภัย ผมเจอผู้ป่วยท่านหนึ่งที่ใช้เครื่องดูดสุญญากาศที่ซื้อมาจากออนไลน์ เขาคิดว่ามันจะช่วยให้ใหญ่ขึ้น แต่ท้ายที่สุดเขาก็เกิดอาการบวม เจ็บปวด และมีเลือดออกในเนื้อเยื่อ ทุกคนต้องเข้าใจว่า การพยายามขยายขนาดด้วยวิธีที่หาซื้อได้ทั่วไปนั้น ไม่เพียงแต่ไม่ได้ผล แต่ยังอาจทำให้เกิดความเสียหายถาวรได้ มีหลายคนที่เชื่อโฆษณาในอินเทอร์เน็ต ที่บอกว่ามีผลิตภัณฑ์วิเศษที่จะทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้น ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ความจริงคือไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ขนาดเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวร โดยไม่ต้องผ่าตัด และแม้แต่การผ่าตัดก็มีความเสี่ยงสูงมาก สิ่งที่เริ่มจากความอยากรู้อยากเห็น อาจจะจบลงด้วยการเข้าโรงพยาบาล ไม่มีคำโฆษณาใดๆ ในอินเทอร์เน็ตที่มีค่ามากพอที่จะแลกกับความเจ็บปวด ความอับอาย และความเสี่ยงที่จะสูญเสียสิ่งที่คุณให้คุณค่ามาก ข้อผิดพลาดข้อที่สอง การใช้ยาสำหรับแก้ปัญหาสมรรถภาพที่ไม่มีใบสั่งแพทย์ สถานการณ์นี้อันตรายมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ผมเคยมีผู้ป่วยที่ซื้อยาจากร้านขายยาโดยไม่มีใบสั่งแพทย์ หรือแย่กว่านั้นคือซื้อจากอินเทอร์เน็ต เขาไม่รู้ว่าตัวเองมีความดันโลหิตสูง และเมื่อเขากินยาเหล่านั้น มันทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะรุนแรง และเกือบเป็นลม ยาสำหรับปัญหาสมรรถภาพทางเพศนั้น สามารถมีปฏิกิริยากับยาอื่น ๆ โดยเฉพาะยาสำหรับหัวใจ ความดันโลหิต และเบาหวาน ผลลัพธ์ที่ได้อาจเป็นการอักเสบที่เจ็บปวด การสูญเสียการมองเห็น หรือแม้แต่อาการหัวใจวาย การซื้อยาทางอินเทอร์เน็ตโดยไม่มีใบสั่งแพทย์ เหมือนกับการเล่นรูเล็ตรัสเซีย คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังใส่อะไรเข้าไปในร่างกาย หากคุณมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ไปพบแพทย์ ไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านทางเดินปัสสาวะ หรือแพทย์เฉพาะทางด้านสุขภาพทางเพศ อย่าเสี่ยงกับสุขภาพของคุณ เพื่อความสะดวกหรือความอายที่จะไปพบหมอ ข้อผิดพลาดข้อที่ สาม การไม่ดูแลสุขอนามัยอย่างเหมาะสม ผมเจอผู้ป่วยหลายรายที่มาพร้อมกับการติดเชื้อรุนแรง เพียงเพราะพวกเขาไม่ทำความสะอาดอย่างถูกวิธี บางคนคิดว่าแค่น้ำไหลผ่านตอนอาบน้ำก็เพียงพอแล้ว แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้น สำหรับผู้ชายที่ไม่ได้เข้าสุนัตหนังหุ้มปลายอวัยวะเพศ ต้องถูกดึงออกเสมอในขณะอาบน้ำเพื่อทำความสะอาดบริเวณนั้นอย่างเหมาะสม ถ้าไม่ทำเช่นนี้ จะมีการสะสมของสารสกปรกที่เรียกว่าสเมกมาซึ่งเป็นการผสมกันของเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วและความชื้น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่ยังเป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับแบคทีเรียและเชื้อรา การทำความสะอาดที่เหมาะสมหมายถึงการใช้น้ำอุ่นและสบู่อ่อนๆทุกวัน อย่าใช้สบู่ที่มีกลิ่นหอมแรง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีรุนแรง เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ และอย่าลืมทำให้แห้งอย่างดีหลังจากอาบน้ำ เพราะความชื้นสามารถทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน ข้อผิดพลาด ข้อที่ สี่ การมีน้ำหนักเกินและไม่ออกกำลังกาย ผมมีผู้ป่วยอายุ หกสิบห้า ปีที่มาพบเพราะปัญหาสมรรถภาพทางเพศ เมื่อตรวจดู ผมพบว่าเขามีน้ำหนักเกินมาก เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และระดับคอเลสเตอรอลสูง ทั้งหมดนี้เกิดจากการไม่ดูแลตัวเองมานานหลายปี น้ำหนักเกินและการขาดการออกกำลังกาย ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อหัวใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศด้วย ไขมันที่สะสมในหน้าท้อง สามารถเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนให้กลายเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้ระดับฮอร์โมนชายลดลง นอกจากนี้การไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดี ยังทำให้การแข็งตัวลดลงอีกด้วย การออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องหนักหนาจนเกินไป แค่เดินเร็วๆ วันละ สามสิบ นาที หรือว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ก็เพียงพอที่จะปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และสมรรถภาพทางเพศได้ ข้อผิดพลาดข้อที่ ห้า การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป และสูบบุหรี่ หลายคนคิดว่าแอลกอฮอล์ช่วยเพิ่มอารมณ์ทางเพศ แต่ความจริงคือ แอลกอฮอล์เป็นสารกดประสาทของระบบประสาท การดื่มมากเกินไป สามารถทำให้ไม่สามารถแข็งตัวได้ หรือแข็งตัวได้ไม่สมบูรณ์ ผมเคยมีผู้ป่วยที่ดื่มเหล้าทุกวัน เขามาพบ เพราะไม่สามารถมีสมรรถภาพทางเพศได้เลย เมื่อเขาหยุดดื่มเหล้าเป็นเวลา สาม เดือน และเริ่มดูแลสุขภาพ ปัญหาของเขาก็ดีขึ้นอย่างมาก การสูบบุหรี่ก็เช่นกัน มันทำลายหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนของเลือดแย่ลง ตับที่เสื่อมสภาพ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะเปลี่ยนแปลงการเผาผลาญของฮอร์โมน และทำให้ร่างกายอ่อนแอแรง ถ้าคุณอยากจะดื่ม ก็ควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ หนึ่งหรือสองแก้วในโอกาสพิเศษ ไม่ใช่ทุกวัน และถ้าคุณยังสูบบุหรี่อยู่ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะเลิก ปอดของคุณและอวัยวะเพศของคุณจะขอบคุณคุณ ข้อผิดพลาดข้อที่ หก การใส่กางเกงในที่คับเกินไป ฟังดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันสำคัญมากกว่าที่คุณคิด อัณฑะต้องการอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกายเล็กน้อย เพื่อทำงานได้ดี กางเกงในที่คับเกินไป หรือกางเกงที่รัดเกินไป ทำให้อุณหภูมิในบริเวณนั้นสูงขึ้น ส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและคุณภาพของสเปิร์ม นอกจากนี้ การใส่เสื้อผ้าที่รัดเกินไป ยังสามารถจำกัดการไหลเวียนของเลือด และทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวหนัง แนะนำให้ใส่กางเกง ในที่ทำจากผ้าฝ้ายที่ระบายอากาศได้ดี และมีขนาดที่สบาย อย่าไปตามกระแสแฟชั่นจนลืมสุขภาพของตัวเอง ข้อผิดพลาด ข้อที่ เจ็ด การไม่ตรวจสุขภาพประจำปี หลายคนคิดว่าถ้าไม่รู้สึกเจ็บหรือไม่สบาย ก็ไม่จำเป็นต้องไปพบหมอ แต่นี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ หลายโรคไม่มีอาการในระยะเริ่มแรก โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบ ปี การตรวจสุขภาพประจำปี ควรรวมถึงการตรวจต่อมลูกหมาก การตรวจระดับ พี เอส เอ ในเลือด การตรวจเบาหวาน ความดันโลหิต และคอเลสเตอรอล ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพทางเพศของคุณ ยิ่งตรวจพบเร็วเท่าไหร่ โอกาสในการรักษาก็ยิ่งดีขึ้นเท่านั้น ผมมีผู้ป่วยหลายรายที่รอจนมีอาการ แล้วถึงมาพบหมอ และตอนนั้นโรคก็ลุกลามไปมากแล้ว อย่ารอให้มีปัญหาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี นี่คือการลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำเพื่อคุณภาพชีวิตของคุณเอง ข้อผิดพลาดข้อที่ แปด การไม่สื่อสารกับคู่ครอง ปัญหาทางเพศส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสาเหตุทางร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากปัญหาทางอารมณ์และความสัมพันธ์ด้วย ผมเจอหลายคู่ที่มีปัญหา เพราะพวกเขาไม่พูดคุยกัน แต่ละคนเก็บความรู้สึกไว้ในใจ คิดว่าอีกฝ่ายควรจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร การสื่อสารที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องคุยเรื่องเพศตลอดเวลา แต่หมายถึงการเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก ความกังวล และความต้องการของแต่ละคน บางครั้งปัญหาที่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่กลับกลายเป็นว่าแก้ได้ง่ายเพียงแค่พูดคุยกัน ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ อย่ากลัวที่จะพูดกับคู่ครอง ความเข้าใจและการสนับสนุนจากคู่ครอง สามารถช่วยลดความเครียดและความกังวลได้มาก และถ้าจำเป็นก็สามารถไปปรึกษานักจิตวิทยา หรือที่ปรึกษาความสัมพันธ์ร่วมกันได้ ข้อผิดพลาดข้อที่ เก้า การไม่ดูแลสุขภาพจิต ความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า ส่งผลโดยตรงต่อสมรรถภาพทางเพศ ผมมีผู้ป่วยหลายรายที่มาพบเพราะปัญหาการแข็งตัว แต่เมื่อพูดคุยดูแล้ว พบว่าปัญหาหลักคือความเครียดจากการทำงาน ปัญหาครอบครัว หรือความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ สมองเป็นอวัยวะทางเพศที่สำคัญที่สุด ถ้าจิตใจไม่พร้อม ร่างกายก็ไม่สามารถตอบสนองได้ การดูแลสุขภาพจิตไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย มันเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพโดยรวม การออกกำลังกาย การทำสมาธิ การพูดคุยกับเพื่อน หรือนักจิตวิทยา ล้วนเป็นวิธีที่ดีในการดูแลสุขภาพจิต และสุดท้าย ข้อผิดพลาดข้อที่ สิบ ซึ่งเป็นข้อที่อันตรายที่สุด และหลายคนมักจะมองข้าม นั่นคือการไม่ใช้อวัยวะเพศเลย ใช่แล้วครับ คุณไม่ได้ยินผิด การไม่มีกิจกรรมทางเพศเป็นเวลานาน สามารถทำให้เกิดปัญหาได้ ผมเคยมีผู้ป่วยที่หมายมานานหลายปี เขาไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศเลย ในช่วงเวลานั้น เมื่อเขามีโอกาสได้พบคนใหม่ เขาพบว่าเขาไม่สามารถแข็งตัวได้เลย ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คู่ครองใหม่ แต่อยู่ที่การที่ร่างกายไม่ได้ใช้งานอวัยวะนั้นมานาน อวัยวะเพศชายเหมือนกับกล้ามเนื้ออื่นๆในร่างกาย ถ้าไม่ใช้มันก็จะเสื่อมสภาพ การมีการแข็งตัวเป็นประจำ ช่วยรักษาเนื้อเยื่อให้แข็งแรง ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดี และช่วยรักษาความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อ แม้แต่การแข็งตัวตอนกลางคืน ก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพของอวัยวะ ถ้าคุณไม่มีคู่ครอง ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องปล่อยให้อวัยวะเสื่อมสภาพ การช่วยตัวเองเป็นวิธีธรรมชาติและปลอดภัยในการรักษาสุขภาพทางเพศ ไม่มีอะไรน่าอายเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพ เหมือนกับการออกกำลังกาย หรือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ตอนนี้คุณอาจจะสงสัยว่า ถ้ามีปัญหาแล้วควรไปพบแพทย์เฉพาะทางไหน ผมขอแนะนำว่าคุณควรไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านทางเดินปัสสาวะ หรือที่เรียกว่า urologist หรือแพทย์เฉพาะทางด้านสุขภาพทางเพศ พวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ เพื่อรับมือกับปัญหาเหล่านี้ อย่ากลัวหรืออายที่จะไปพบหมอ แพทย์เห็นปัญหาเหล่านี้ทุกวัน และพวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากปรึกษาเฉพาะเจาะจง สามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ในช่อง description ด้านล่างนี้ผมมีบริการให้คำปรึกษาออนไลน์สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกมาพบโดยตรง สรุปแล้ว สิบ ข้อผิดพลาดที่เราพูดถึงวันนี้คือ หนึ่ง การพยายามขยายขนาดด้วยวิธีที่ไม่ปลอดภัย สอง การใช้ยาสำหรับแก้ปัญหาสมรรถภาพโดยไม่มีใบสั่งแพทย์ สาม การไม่ดูแลสุขอนามัยอย่างเหมาะสม สี่ การมีน้ำหนักเกินและไม่ออกกำลังกาย ห้า การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปและสูบบุหรี่ หก การใส่กางเกงในที่คับเกินไป เจ็ด การไม่ตรวจสุขภาพประจำปี แปด การไม่สื่อสารกับคู่ครอง เก้า การไม่ดูแลสุขภาพจิต และ สิบ การไม่ใช้อวัยวะเพศเลย จำไว้นะครับว่า อวัยวะเพศชายเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพของคุณ มันสะท้อนสภาวะของหัวใจ หลอดเลือด ฮอร์โมน และสุขภาพโดยรวม การดูแลมันคือ การดูแลสุขภาพทั้งหมดของคุณ อย่ารอจนมีปัญหา เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ กรุณากดไลค์และแชร์ให้กับเพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการข้อมูลเหล่านี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วย เพราะเราจะมีวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับสุขภาพที่สำคัญอีกมากมาย ในวิดีโอหน้า เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนส่งมาในคอมเมนต์ เช่น การใช้เบกกิ้งโซดาอย่างปลอดภัย ปัญหาเกี่ยวกับการหลั่งเร็วเกินไปในผู้สูงอายุ และอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าคุณมีคำถามอะไร ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ายอมแพ้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ยังสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ คุณยังสามารถมีความมั่นใจ มีความสุข และมีสุขภาพที่ดีได้ การดูแลตัวเองไม่เคยสายเกินไป เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ วันนี้ และมันจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบ ผมหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ดูแลสุขภาพนะครับ และจะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ